คุณรู้จักคู่ของคุณดีแค่ไหน by Mastercard วันนี้ครับถือเป็นเกมโชว์ตอนพิเศษครับซึ่งวันนี้จะมีคำถามเกี่ยวกับภรรยาของเขาแต่ละคนครับใครที่ตอบผิดมากที่สุดจะต้องมอบรางวัลให้กับภรรยาของคุณโดยการนำบัตร Mastercard ไปซื้อสินค้าได้ผิดกี่ข้อถูกเอาไปรูดตามจำนวนชิ้นที่ตอบผิดครับ
แปลว่าถ้าเกิดผิดห้าข้อก็ต้องห้าชิ้น
ถูกต้อง
โอ้โห
โอ้
แล้วเราเล่นกี่ข้อเนี่ย
เราจะได้ทั้งหมดสิบข้อสิบข้อ
โอ้ย
อ่ะอย่างพวกคุณผมว่าเนี่ยแต่งงานกันผมว่าน่าจะแบบพร้อมกับการที่จะแบบมีคู่ชีวิตเข้ามาน่าจะแบบมีอะไรที่มันแชร์กันได้เยอะแยะและแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องคำถามเพราะเราได้สัมภาษณ์ภรรยาของพวกคุณมาแล้วทั้งหมดเพราะฉะนั้นทุกคำถามในนี้เนี่ยเป็นคำถามที่เขาให้คำตอบมาเองเลย
อ่าไอ้คุณหลบหลบหน่อยเดี๋ยวแนทมันเห็นไอ้แนทเนี่ยแอบมองอีกแนทแอบมองเมื่อกี้เห็นหลายทีนะ
ผมใช้วิธีการสะท้อนจากแว่นเพื่อมอง
อย่าไอ้แนทมันแอบมองคำตอบอ่ะ
คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า กิจกรรมที่ภรรยาของคุณ มักจะทำเป็นประจำนั่นก็คือ A เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก B เล่นเกม C ดูซีรีส์กินขนมและ D Dog Shopping ออนไลน์
คือตอนนี้มันมีความยากตรงนี้คำถามคือเล่น story ไอ จี เรียกเล่นโซเชียลไหม
เล่น
เล่น
แต่เล่น story ไอ จี แล้วดัน Shopping ของใน story ไอ จี เรียกว่า Shopping ออนไลน์ไหม
Shopping
เรียกว่า Shopping
เนี่ย แล้วผมตอบยังไง
ของคุณเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
คุณเจอของผมก่อน
ทำไม
มือขวาเนี่ยเล่น Facebook มือซ้ายเนี่ยถือขนมแล้ววาง iPad ดูซีรีส์อยู่
โอ้โห
จะให้ผมตอบยังไง
แล้วเมียคุณ Shopping ออนไลน์ป่ะ
ช็อปด้วย
ผมค่อนข้างมั่นใจข้อนี้ผมกล้าตอบก่อนเป็นคนแรกได้เลย
อ่า
อ่ะคุณตอบเลย
ภรรยาผมชอบเล่นเกมครับ
ถ้าผมต้องตอบสักข้อหนึ่งนะผมคิดว่าตรงนี้ผมขอตอบเป็น Shopping ออนไลน์แล้วกัน
ของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเขาทำสามอย่างในเวลาเดียวกันผมไม่สามารถตอบได้จริงๆแต่ถ้าจะต้องเลือก
เออ
ผมจะให้เป็น
เอาจริงๆเหมือนมันกลัวเมียมันกลัวตอบผิดเฉยๆแล้วเมียด่า
ใช่คุณไม่คิดเหรอว่าถ้าตอบผิดกลับบ้านจะไปเจออะไรไอ้ไอ้ยากเหลือเกิน
เครียดจริงอันนี้เครียดจริง
เล่นโซเชียลครับ
อ่าโอเค
และคำตอบของพี่เอสนะครับคนแรกที่ตอบมาว่าภรรยาของเขาคุณปูชอบเล่นเกมนั่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
กิจกรรมที่ชอบทำเล่นเกมค่ะ
และคำตอบของพี่โค้ดนะครับน้องอิงชอบ Shopping ออนไลน์เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผิดนะครับ
ไฮยา
จริงอยู่ว่าอิงเป็นคนบอกว่าเขาชอบทั้ง Shopping ออนไลน์เล่นโซเชียลด้วยดูซีรีส์กินขนมด้วยแต่ข้อที่อิงตอบมาว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่ชอบที่สุดนั่นก็คือ
เล่น ไอ จี เล่น Facebook ส่วนใหญ่ก็เล่นโซเชียลมีเดียแหละ
ข้อที่มันโกงเปิด ไอ จี Story ทิ้งไว้กลางคืนแต่ตรงนั้นน่ะดูกระถางต้นไม้แล้ว Shopping ออกมา
เอาจริงนะถ้าเป็นลูกน้องคือด่าแบบมึงต้องการอะไรอันนี้มึงทำอะไรมึงสับสนมึงสองอย่างไงแต่พอเป็นภรรยาปั๊บจะเป็นอย่างนี้
แต่ผมคิดว่ามันเป็นความน่ารักของเขาอย่างหนึ่ง
ทำไมหักโค้งแรงจัง
เอ้ามาถึงคุณแนทบ้างแนตตี้ตอบว่าเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห
เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กสิครับ ใครๆเขาก็เล่นกัน จริงปะ
มีผลเหรอ
ผมว่านะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเดาว่าเขาทำอะไรแต่เราต้องอ่านใจเขาว่าเขาจะตอบอะไร
ข้อที่สองครับเรื่องที่ภรรยาของคุณชอบบ่นคุณเป็นประจำนั่นคือเรื่องอะไรครับข้อ A ทำไมไม่กดชักโครกข้อ B เรื่องการนอนและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอข้อ C เล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์นานจนเกินไปและข้อ D ด็อกเรื่องนิสัยการดื่ม
อ่า yeah
สังเกตว่าชนะใครเยอะก็จะมีอาการมาก
ยากของผมยากเพราะว่ามันมีสองอันที่มันมันมัน
ครับเกี่ยวกันอีกแล้ว
มันคาบเกี่ยวกันมากดื่มนี่คุณอาจจะคิดเป็นผมแต่จริงๆมันมีเรื่องกดชักโครกเกิดขึ้นผมชอบไปเข้าห้องน้ำที่ second bedroom แล้วเขาจะบ่นว่าผมมันไม่กดชักโครกผมก็จะบอกเขาว่าผมกดทุกครั้งเพราะผมเป็นคนนั่งแล้วฝัดฝัดเยอะสรุปแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมส้วมเต็มครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาเห็นว่ามันไม่กดคือส้วมที่มันเต็มมันอืดขึ้นมา
อ๋อ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าผมจะตอบนะผมว่าต้องตอบว่าเรื่องดื่มแล้วกันเพราะว่ามันเป็นแบบมันดูเป็น standard ถึงแม้เราดื่มน้อยช่วงนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องที่เขาต้องเป็นห่วงอยู่ดี
ของผมเนี่ยมีสองเรื่องเบียดกันหนึ่งคือการพักผ่อนไม่เพียงพอสองคือการเล่นมือถือหรือว่าเล่นเกมเยอะเพราะว่าการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยมันก็เกิดจากการเล่นเกมเนี่ยแหละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นผมตอบว่าภรรยาผมมักจะบ่นผมเรื่องการเล่นเกมเล่นมือถือมากเกินไปครับ
ภรรยาของผมเนี่ยไม่บ่นเรื่องการเล่นมือถือไม่บ่นเรื่องการเล่นเกมไม่บ่นเรื่องการพักผ่อนครับฉะนั้นก็มีอยู่แค่สองข้อ ซึ่งถามว่าผมดื่มเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าพี่โค้ดฉะนั้นไม่ก็เหลืออยู่ข้อเดียว
คำตอบของคุณคือ
ไม่กดชักโครกครับ
เรื่องที่ภรรยาชอบบ่นพี่โค้ดเป็นประจำพี่โค้ดตอบว่าคือนิสัยการดื่มเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
เห็นป่ะเห็นป่ะเพราะผมดื่มน้อยลงช่วงเนี้ย
และคำตอบคือไม่กดชักโครกครับ
เห็นไหม
สิ่งที่บ่นบ่อยมากที่สุดคือการที่พี่โคชอบลืมกดชักโครก
ผมถึงบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องชักโครกที่มันแบบไอ้ตัวนั้นอะเป็นตัวที่เราคุยกันเยอะมาก
ไปต่อครับพี่เอ็ดดี้ครับตอบมาว่าเล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์นานจนเกินไปครับนี่คือสิ่งที่พี่ปูบ่นหรือเปล่าคำตอบนั้นคือ ถูกต้องนะครับ <laughs> นอกจากนี้พี่ปูยังย้ำว่าไม่อยากให้เล่นมือถือนานจนเกินไป
ก็เล่นมือถือนานไม่ดูลูกค่ะ
และคำตอบพี่แนทครับที่พี่แนทตอบมาว่าทำไมถึงไม่กดชักโครกครับเป็นคำตอบที่ ผิดครับจอยบอกว่าปัญหาที่บ่นแนตตี้ก็คือเรื่องนิสัยการดื่มและจอยยังวงเล็บย้ำมาว่าดื่มบ่อยเกินไปหรือเปล่า
ก็เราเป็นคนดื่มเยอะอะเรื่องนิสัยการดื่มเนี่ยลดลดลงบ้างนะ อย่าให้ต้องบ่นนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยคำตอบสลับกันป่ะ
เดี๋ยวนี้มันแรงแบบนี้ตัวนี้มันมาแรง
มึงยืนอยู่ในจุดของมึงมึงมองไม่เห็นความทุเรศของตัวเอง
สรุปคะแนนนะครับเราจะนับเฉพาะข้อที่ผิดพี่โค้ดนะครับตอนนี้ตอบผิดสองข้อ นัตตี้ตอบผิดหนึ่งข้อ พี่เอ็ดดี้ถูกทุกข้อ
อืม
คำถามข้อที่สามครับภรรยาของคุณชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดข้อ A ครับชอบไปเที่ยวที่ภูเขาครับข้อ B ทะเลแต่เป็นทะเลที่ภูเก็ตข้อ C ทะเล แต่เป็นทะเลที่สมุยครับและข้อ D ด็อกชอบไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารครับ
โอ้
คำตอบข้อนี้เหมือนจะง่ายแต่ยาก
ผมขอตอบก่อนครับ
ครับผม
ผมไม่ค่อยได้พาภรรยาไปภูเก็ต
ครับ
และไม่เคยพาไปสมุยฉะนั้นเนี่ยมันจะเหลือไม่กี่ข้อผมขอตอบครับห้างสรรพสินค้ากับร้านอาหารครับ
ผมไปสมุยล่าสุดประทับใจทั้งคู่ขอตอบว่าทะเลสมุย
อ่ะด้วยความช่วยผมว่าเมียผมไปเที่ยวห้าง
คำตอบของพี่แนทครับที่ตอบมาว่าภรรยาของเขาชอบไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ชอบไปห้างสรรพสินค้าขอแค่ไปเดินก็มีความสุขแล้วตากแอร์เย็นเย็น
ยอดเยี่ยมครับแนตตี้ครับ
หวายเมียช่วยหวายเมียช่วย
คำตอบของพี่โค้ดครับพี่โค้ดตอบมาว่าภรรยาชอบไปเที่ยวที่ทะเลสมุยเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ยยอดเยี่ยม
ชอบไปทะเล แต่ถ้าให้ระบุเพิ่มเติมว่าเป็นทะเลที่ไหน ชอบไปสมุยมาก ทั้งที่ไปแค่ครั้งเดียวก็คือชอบมาก
คุณเริ่มทำได้ดีแล้วนะคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าภรรยาคุณจะตอบว่าอะไรคุณเริ่มเข้าใจแล้ว
ขอบคุณ Mastercard ที่รูดโรงแรมดีๆให้ภรรยาผม
มาถึงพี่เอสครับภรรยาของพี่เอสชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดพี่เอสบอกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับภรรยาของพี่เอสคือพี่ปูย้ำมาว่าทะเลในความทรงจำของเขาคือทะเลที่ภูเก็ตครับ
ชอบไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตค่ะ
เออภูเก็ตมีอะไรดีวะ
พวกคุณทำได้ดีมากเราไปสู่ข้อที่สี่ดีกว่าข้อที่สี่ครับเวลาภรรยาของคุณเป็นวันนั้นของเดือนมักมีอาการอะไรที่เด่นชัดที่สุดข้อ A
แป๊บนึงวันนั้นหรือช่วงนั้น
วันนั้น
วันนั้นนะได้เลย
ข้อ A ครับหงุดหงิดง่ายข้อ B ครับอยากกินอาหารหิวตลอดเวลา
อืม
ข้อ C ครับอยากนอนเฉยๆไม่อยากทำอะไรและข้อ D ด็อกครับปวดท้องปวดหลังเสียน้ำตาง่าย
บีบอยครับคือเขาจะอยากกินอะไรชัดเจนมากๆกินสุกี้ร้านนี้
อุ้ยเมียคุณดีอ่ะเพราะเมียคุณดีมากเลยนะแบบเป็นคนแบบง่ายอ่ะชัดเจนอ่ะ
รอให้กูตอบถูกก่อนแล้ว
ข้อสี่ครับไม่อยากทำอะไรเลย
ข้อดีครับปวดหลังเสียน้ำตาง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ปวดท้อง
ปวดท้องด้วยอ่าผมว่าข้อนี้แหละ
อ่า เรามาดูคำตอบกันครับเริ่มจากพี่เอสครับพี่เอสบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยจะอยากกินอาหารและหิวตลอดเวลาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ โอ้
เฉียบ
เวลาเป็นวันนั้นของเดือนจะมีอะไรเด่นที่สุด ก็จะมีอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบนะชอบคู่นี้ที่แบบเขาชัดเจนเนาะ
ภรรยาคุณง่ายอ่ะคุณคุณกับภรรยาคุณง่ายอ่ะ
ภาพเขาชัด
คุณโค้ดครับตอบมาว่านอนเฉยๆไม่อยากทำอะไรเลยเป็นคำตอบที่
ไม่อยากทำอะไรเลย
ผิดนะครับผิดนะครับ คุณเกริ่นมาดีมากแต่คำตอบของคุณผิดครับเพราะว่าน้องอิงตอบมาว่า
หงุดหงิดง่าย อันเนี้ยชัด เพราะว่าจะแบบหงุดหงิดทุกอย่างที่เกิดขึ้น ของว่าเป็นที่อะไรเกะกะ หรือทำงานไม่ได้ดั่งใจคือหงุดหงิด
อิงหงุดหงิดก่อนเมนมาก่อนเมนมาอิงจะหงุดหงิดง่ายมาก
นั่นคือความจริงจากด้านของคุณ
อ่า
เออ
ครับ
และคำตอบแนตตี้ครับตอบมาว่าปวดหลังปวดท้องเสียน้ำตาง่ายเป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องครับโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
พวกเราได้เปรียบไง
การแต่งงานเจ็ดปีอะเออ
พอถึงวันนั้นของเดือนเนาะทั้งปวดหลังปวดท้องร้องไห้แบบเซนซิทีฟ หนักมากเป็นกันไหม
และคำถามข้อที่ห้าครับของสิ่งไหนคือของที่ภรรยาของคุณต้องพกติดกระเป๋าตลอดข้อ A ครับโทรศัพท์มือถือ
เฮ้ยทำไมคำตอบมันกำกวมอย่างนั้นล่ะ
ยากมากนะ
ข้อ B ครับกุญแจบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้อ C ครับกระเป๋าสตางค์และข้อ D ด็อกกุญแจรถครับ
สิ่งเดียวที่เขากระวนกระวายที่สุดเวลาที่เขาหาไม่เจอคือโทรศัพท์
อ๋อคุณดูจากอาการของภรรยาของคุณ
ดูจากอาการ
ผมก็คิดว่าโทรศัพท์เหมือนกันเพราะว่าของผมจะเป็นอาการว่าเอากุญแจไปไหมเขาจะขอไปตัวเปล่านะ มีเงินใช่ไหมเขาไปตัวเปล่านะแต่สิ่งที่เขาจะคว้าทุกครั้งก็คือโทรศัพท์มือถือ
ของผมเนี่ยภรรยาเคยลืมกระเป๋าสตางค์แต่ว่าสิ่งที่ติดตัวตลอดคือ Mastercard นะเขาจะไม่ลืมเลย
อ่าใช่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 
เรื่องจริงคือออกจากบ้านเคยลืมกระเป๋าตังค์ออกจากบ้านเคยลืมกุญแจบ้านออกจากบ้านเคยลืมโทรศัพท์แต่สิ่งที่ไม่ลืมเลยคือกุญแจรถเพราะฉะนั้นผมตอบว่ากุญแจรถครับ
คำตอบของพี่แนทครับภรรยาเขาเนี่ยพกโทรศัพท์มือถือติดตัวตลอดเวลาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้โห
ที่พกตลอดก็มือถือนี่แหละจะอะไรได้ล่ะหรือไม่พกกัน
นัตตี้มาแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผม
ไปสู่พี่โค้ดเลยครับพี่โค้ดบอกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน นั่นก็คือคำตอบที่ ถูกต้องครับ
มือถือ ทำทั้งงานแล้วก็เล่น
เปลี่ยนทันไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
พี่เอสครับตอบมาว่าเป็นกุญแจรถครับคำตอบนี้พี่ปูบอกว่า ผิดครับ
เอ้า
พี่ปูตอบว่าโทรศัพท์มือถือครับ
เอา มือถือเป็นหลักไง
ของที่ต้องพกติดตัวตลอด คืออันนี้ค่ะโทรศัพท์
ถ้าเป็นสมัยก่อนคุณลืมกระเป๋าสตางค์คุณอาจจะรู้สึกร้อนรนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมือถือเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะคุณสามารถเอา Mastercard ของคุณอ่ะเชื่อมกับมือถือเวลาไป Shopping ข้างนอกคุณก็ tap and go จ่ายเงินได้เลยทันที
อ๋อ
อ๋อ
เพราะ Mastercard นะครับสะดวกด้วยการชำระเงินแบบไร้การสัมผัสกับ Tap and Go ซึ่งใช้ง่ายและรวดเร็วสังเกตไหมเดี๋ยวนี้เวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าเวลาคุณแบบซื้อของเสร็จเขาจะมีสัญลักษณ์เป็นป้ายที่ tap เลยของ Mastercard
อ่าโลโก้ Mastercard
ซื้อของเสร็จเวลาคุณ tap ปุ๊บคุณจ่ายเงินเสร็จเลยซึ่งวิธีใช้ง่ายๆนะฮะแค่อัปโหลดข้อมูลบัตรของเราไปยังเครื่องที่ใช้หรือแอป Wallet ในโทรศัพท์มือถือหรือ Smart Watch ก็สามารถใช้จ่ายเงินได้เลยหรือจะแตะบัตรก็ได้อ่
อ๋อ บัตรก็ได้มือถือก็ได้
เรามาทวนคะแนนครึ่งทางกันดีกว่าครับตอนนี้ครับคนที่ตอบผิดมากที่สุดนั่นคือพี่โค้ดผิดสามข้อครับเอ็ดดี้ครับตอบผิดสองข้อครับและนัตตี้ตอนนี้กลับมาเป็นจ่าฝูงครับผิดแค่หนึ่งข้อเท่านั้นครับคำถามข้อที่หกครับภรรยาของคุณเมื่อได้สั่งเครื่องดื่มของโคอิเตะเขาจะสั่งรสชาติไหนและสั่งความหวานระดับเท่าไหร่
ว้าวยาก ยากมากเลยอ่ะ
ข้อ A Jasmine Green Tea หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อ B Golden Bubble Milk Tea หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อ C Milk Tea หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และข้อ D Dog Plum Green Tea หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ผมสามารถตอบได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนที่ถูกพี่จอยให้ไปซื้อบ่อยเหมือนกันนะครับยิ่งคุณตอบได้ชัดเจนเท่าไหร่คุณก็ถูกใช้บ่อยเท่านั้น
ผมพูดอะไร
อ่ะคุณตอบมา
อ่า Plum Green Tea ครับผมหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมว่าของผม Golden Bubble Milk Tea หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมข้อ C แล้วกัน
คำตอบของพี่แนทครับ Plum Green Tea หวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โหไปโคยเตะสั่งตลอด Plum Green Tea อร่อยมากเพราะเป็นคนชอบกินน้ำบ๊วยลองไปสั่งดู
คำตอบของโค้ดที่ตอบว่าข้อ B Golden Bubble Milk Tea หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ คุณดูดีใจเกินไป
Golden Bubble Milk Tea หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ผมแค่อึ้งตรงคำว่ามุกกับไม่มุก แต่ผมจำได้ว่าเวลาผมแยกเขาดูดอ่ะมันจะมีมุกก็เลยจำได้มีมุก
และคำตอบของพี่เอสครับพี่เอสตอบว่า milk tea หวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีมุกเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ผมดิ่งผมดิ่ง กาดิ่งลงมาเลย
ก็ milk tea หวานห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็คุณถือว่ารู้ได้แบบละเอียดเหมือนกันนะ
อย่าเรียกว่ากูรู้ละเอียดกูเดากูเดาแบบเดาเลย
คำถามข้อที่เจ็ดครับเมื่อภรรยาของคุณได้เข้าไปที่เบอร์เกอร์คิงเขาจะสั่งเบอร์เกอร์ชนิดใดครับ
Double cheese ครับ
มีอยู่ในคำตอบครับ
เฮ้ย
ข้อ A ครับ Black Truffle Single Mushroom Swiss ข้อ B ครับ Double Cheese Burger ครับ
เฮ้ย
ข้อ C ครับ Black Truffle Double Mushroom Swiss ครับข้อ D Dog ครับ Whopper Cheese ครับ
สบายผมคุณตอบก่อนเลยคุณเนี่ ย
Double cheese ครับ
ผมตอบตามเลยข้อ A เพราะว่าเขาชอบกินไอเนี่ยเห็ดเห็ดมันสวิตสวิตแต่ว่าเนื้อชิ้นเดียวผมไม่กินเนื้อเยอะ
อ่ะทัฟเฟิล เหมือนกันครับขอตอบข้อ A ครับ
พอเป็น junk food ดูบ้านเราเร็วกันนะ
ดูคือเขิมไงนะ
เรามาดูกันดีกว่าครับคำตอบของพี่เอสเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห
เบอร์เกอร์คิงเหรอคะ กิน double cheese beef ค่ะ
ยอดเยี่ยมครับมาถึงพี่โค้ดครับพี่โค้ดบอกข้อ A Black Truffle Single Mushroom Swiss ครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องเช่นกันครับ ไม่เลวครับ
Black Truffle Single Mushroom Swiss Swiss
และคำตอบของพี่แนทเหมือนพี่โค้ดเลยครับ Black Truffle Single Mushroom Swiss เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผิดนะครับ
เอา เอา
เพราะว่าพี่จอยเขียนมาว่าเนื้อชิ้นเดียวไม่อิ่ม
เบอร์เกอร์คิงเหรอ นี่เลย Black Truffle Double Mushroom Swiss เนื้อด้วยนะสองชิ้นสุดยอด
ผมว่าบางวันมันก็มีวันที่หิวมาก
ไม่ต้องพูด
เราไปดูข้อที่แปดกันดีกว่าครับเมื่อภรรยาของคุณไปเดินเล่นที่วัดสันภรรยาของคุณจะซื้อของสามอย่างนี้มาดูกันครับว่าของเหล่านั้นมีอะไรบ้าง A โลชั่นที่ล้างเครื่องสำอาง ครีมกันแดด B boy ครับน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์ครีมกันแดดที่ล้างเครื่องสำอาง C ครับน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์น้ำเกลือเครื่องสำอางและ D Dog ครับยาสามัญประจำบ้านเวชสำอางน้ำยาทำสีผม
ขอเป็นข้อดีครับ
ข้อสี่คืออะไรนะ
น้ำยาแช่คอนแทคเลนส์น้ำเกลือเครื่องสำอาง
ผมตอบไปนี้แล้วกันแล้วจริงๆครีมก็ใช้อยู่เพราะว่าครีมมันแต่พอมันมีคำว่ากันแดดอะคืออิงไม่ค่อยเขาไม่ใช้กันแดด
ของที่พอจะจำได้ชัดที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นน้ำเกลือเพราะว่าบ้านผมมีเด็กต้องใช้ล้างจมูกใช้อะไรเยอะเดาว่าข้อ
อ่ะ
C เหมือนพี่โค้ด
เรามาดูคำตอบของพี่แนทกันก่อนครับคำตอบพี่แนทที่ตอบมาว่ายาสามัญประจำบ้านเวชสำอางและน้ำยาทำสีผมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ยง่ายอ่ะซอยมันง่ายอ่ะ
สิ่งที่ซื้อประจำควรจะต้องรู้ก็เป็นพวกยาเวชสำอางแล้วก็น้ำยาทำสีผม หรือว่าแล้วก็ ทำสีผมหน่อยก็ดีเนาะ
เหมือนเกมนี้มันชงมาให้มันเป็นพระเอกอะ
เออช้อยมันง่ายอ่ะ
คำตอบของพี่โค้ดครับน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์น้ำเกลือเครื่องสำอางเป็นคำตอบที่ ผิดครับผิดครับ และคำตอบที่อิงเขียนมาก็คือว่า
โลชั่นที่พี่โค้ชใช้ทาตัวที่ล้างเครื่องสำอางเพราะมันจัดโปรบ่อยแล้วก็ครีมกันแดดเหมือนกันเพราะว่ามันออกโปรโมชั่นบ่อยก็คือถ้าไม่ลดก็คือไม่ซื้อ
อิงไม่ได้ใช้กันแดดนะแล้วจริงๆครีมก็ใช้อยู่เพราะว่าครีมมันแต่พอมันมีคำว่ากันแดดอะคืออิงไม่ค่อยเขาไม่ใช้กันแดดเขาไม่ใช้กันแดด
เขาบอกว่าเขาซื้อครับ
เออเอายอมครับ
และของพี่เอสครับตอบมาว่าน้ำยาแช่คอนแทคเลนส์น้ำเกลือเครื่องสำอางครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ยังดีที่คุณสามารถหา keyword คำว่าน้ำเกลือมาได้
ของสามอย่างที่ต้องซื้อที่วัตสัน ยาแช่คอนแทคค่ะ เครื่องสำอาง น้ำเกลือค่ะ
สนุกเหลือเกินครับวันนี้ครับเรามาถึงข้อที่เก้าแล้วข้อที่เก้าภรรยาของคุณ ใช้ลิปสติกประเภทใดบ่อยที่สุด
ผมตอบได้ภรรยาผมไม่ใช้ลิปสติกมี choice นี่ไหม
มีครับ
เรียบร้อยจบ
เฮ้ยผมอยากตอบได้เท่แบบพวกคุณบ้าง
ลิปมัน
มีคำตอบนั้นอยู่ครับ
เห็นเปล่าตอน
จับมือจับมือ
จับมือตอนเนี้ยคุณคุณไม่รักภรรยาคุณพอ
โอเค ภรรยาผมชอบดูยิปมันเฮ้ยฮ่าเฮ้ยเฮ้ย
มันคิดไม่ออกมันแกล้งบ้าอ่ะ
ข้อ A ครับสีชมพูอ่อนๆข้อ B ครับลิปมัน ข้อ C ครับไม่ทาลิปสติกและข้อ D dog ครับ ส้มชมพูครับ
อ่าผมตอบไม่ไม่ใช้ลิปแล้วกันเพราะอิงเป็นคนไม่ใช้ลิปมันไม่ใช้ลิปสติกเลยอ่ะของคุณตอบลิปลิปมันถูกไหม
อ่า
ลิปมัน
อ่ะ
คุณอ่ะ
สีชมพูอ่อนหรือว่าสีชมพูส้มใช่ไหมฮะ
มีชมพูอ่อนๆกับส้มชมพู
ชมพูอ่อนๆครับ
เออ
อ่าเพียตอบว่าลิปมันครับเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผิดนะครับ
What the
เอ้า
จริงเหรอ
เพราะพี่ปูตอบว่า
ไม่ได้ทาลิปสติกค่ะทาค่ะ
คุณไม่สามารถเดาว่าอะไรที่คุณเห็นแต่คุณต้องคิดว่าอะไรที่เขาคิดแล้วมาตอบ
ของคุณคุณตอบอะไรนะ
ผมตอบว่าไม่ทาลิปสติกเลย
ผมว่าเมียคุณตอบลิปมัน
ผมว่ามีสิทธิ์ผมว่ามีสิทธิ์ผมว่ามีสิทธิ์ว่า
ลองดูอ่ะ
พี่โค้ชตอบว่าไม่ทาลิปสติกนะครับเป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่ทาลิปสติกเลยไม่เคยทาเลยเพราะว่าปากแพ้ง่ายมาก
ไปบ้านนี้ดีกว่าอ่าชัดเลยบ้านนี้ชัดหน่อยง่าย
อ่ะ มาดูดีกว่าครับของพี่แนทที่วันนี้ดูไม่ค่อยมั่นใจคำตอบพี่แนทบอกว่าเป็นชมพูอ่อนๆเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
โอ้ยกว่าแล้ว
ชัดอยู่แล้วไม่ใช่ชมพูอ่อนพี่จอยไม่มีคำชมพูเลย
สีลิปสติกเอาจริงพี่แนทไม่น่ารู้ป่ะเพราะเวลาทาไปก็กินเองหายหมดเลยเป็นกันหรือเปล่า <laughs> ที่ชอบทาก็จะเป็นสีพีชออกส้มชมพูอะไรอย่างเงี้ย
มาทวนคะแนนกันดีกว่าครับตอนนี้ครับคนที่ตอบผิดมากที่สุดคือพี่โค้ดตอบผิดไปสี่ข้อครับผม
แม่งไม่ตบไม่ตบมือแล้วเครียดตอนเนี้ยเครียด
เครียดเครียดตอนเริ่มเครียดกันละ
พี่แนทครับตอบผิดไปทั้งหมดสามข้อครับและพี่เอสตอบผิดไปทั้งหมดสามข้อเช่นกันครับข้อนี้เนี่ยสิ่งที่พี่โค้ดทำได้คือตีเสมอได้เท่านั้นจากการที่พี่โค้ดต้องไม่ตอบผิดและลุ้นให้พี่เอสกับพี่แนทเนี่ยตอบผิดมาถึงคำถามข้อที่สิบครับคำถามข้อนี้ชี้ชะตาครับคุณคิดว่าภรรยาของคุณรักความสะอาดในด้านใดมากที่สุดครับ A ครับปัญหาเรื่องกลิ่นอับต่างๆภายในบ้านข้อ B เรื่องความสะอาดในห้องน้ำข้อ C เรื่องการวางของไม่เป็นที่เป็นทางเลยและข้อ D ถูกทุกข้อ
ข้อนี้เหมือนจะง่ายเพราะอิงเป็นคนเขาเป็นคนรักสะอาดทุกทุกทุกประเด็น
ครับผม
ต้องตอบว่าถูกทุกข้อแล้วกันเพราะว่าเขาเป็นคนสนใจทุกอย่าง
ของผมผมเดานะว่าเป็นข้อ A คือกลิ่นอับเพราะว่าเมียผมเป็นคนจมูกไวมาก
อยากจะตอบถูกทุกข้อแต่ก็ถ้าจะต้องเลือกข้อเดียวเพราะว่าเขาบอกมากที่สุดใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นผมตอบข้อ A เหมือนพี่เอสครับเป็นเรื่องกินอับครับ
เริ่มจากพี่โค้ดที่ตอบคนแรกครับตอบมาว่าถูกทุกข้อ
น่าจะถูกทุกข้อเพราะเขาเป็นคนรักสะอาดจริง
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เออโอเค
ดังนั้น
จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วตามหลักมันต้องง่ายมากเพราะมันเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ผมเจอเขา
เจอสับขาหลอกไปเยอะ
เขาไหลจนผมมึนไปหมดแล้วตอนนี้ผมมึนหมดแล้ว
พยายามนั่งคิดแล้วก็รู้สึกว่า แล้วเขาสะอาดทุกด้านเลยกลิ่นอับความสะอาดพื้นไม่ลื่นอะไรคือแบบทุกอย่าง everything
ตอนนี้พี่โค้ดเนี่ย
เออ
อยู่ที่สี่ข้อแล้ว
และข้อนี้ทั้งไอ้แนทและผม ไม่มั่นใจทั้งคู่ด้วย
กลิ่นอับภายในบ้านคือคำตอบพี่เอสครับเป็นคำตอบที่
ผมเตรียมชูถ้วยแล้ว
ตอนนี้พี่โค้ดเนี่ยอยู่ที่สี่ข้อแล้ว
และข้อนี้ทั้งไอ้แนทและผม ไม่มั่นใจทั้งคู่ด้วย
ที่ ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับโอ้ยพี่แอนครับ
ว่าไปอ่ะ
คุณรักความสะอาดในด้านใด ก็จะเป็นเรื่องกลิ่นกลิ่นอับกลิ่นเหม็นเงี้ยไม่ชอบเลยค่ะ
ตอนนี้พี่เอสครับเป็นที่หนึ่งแล้วมาลุ้นกันครับว่าระหว่างพี่โค้ดกับพี่แนทใครจะเป็นที่สอง
รอชูถ้วยเหมือนกันครับมา
คำตอบของพี่แนทครับพี่แนทตอบว่า
กินอัพครับ
กลิ่นอับต่างๆภายในบ้านครับและคำตอบข้อนี้ครับ เป็นคำตอบที่ ที่ถูก ผิดครับผมผิดครับผมผิดครับผม และวันนี้เรามีผู้แพ้สองคนคือคนนี้กับแนตตี้
โอเค
คำตอบของจอยครับจอยบอกว่า
เรื่องรักษาความสะอาดก็ต้องห้องน้ำไงพื้นห้องน้ำต้องแห้งชักโครกต้องสะอาด ชอบทำเรื่องเราอะ
และแชมป์สำหรับรักเมียแชมเปี้ยนส์ลีกได้แก่
พี่เอ็ดดี้
แต่ข้อนี้ต้องบอกว่าของผมมันง่ายเพราะว่าปูเขาเป็นคนแบบสบายๆคือบ้านผมค่อนข้างทุยคือวางตรงไหนวางก็ได้แต่คุณต้องจำได้ว่าคุณวางอันนี้ไว้ตรงนี้ถ้ามีคนถามหาแต่อย่างอิง
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ยหรือว่าจอยอย่างเงี้ยจะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้อันนี้ห้องน้ำต้องสะอาดอย่างนี้ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านอ่ะคืออย่างอิงเงี้ยโอ้โหเหมือนกันอ่ะคุณก็เป็นแบบฉี่ฉี่ฉี่
รักความสะอาด
อ่าเพราะฉะนั้นความสะอาดในบ้านก็เป็นส่วนสำคัญแล้วความสะอาดนอกบ้านยิ่งสำคัญครับต้องบอกว่า Mastercard มีความปลอดภัยสูงและถูกสุขอนามัยเพราะไร้การสัมผัสใช้ง่ายและรวดเร็วครับและอย่าลืมนะครับถ้าเห็นสัญลักษณ์ขวามือในภาพแปลว่าใช้ Tap and Go ได้ครับสามารถใช้ที่ไหนก็ได้บนโลกเลยนะร้านค้าต่างๆรวมถึงใช้ซื้อของแบบออนไลน์ก็ได้ด้วย
สมมุติว่าเรากลับไปท่องเที่ยวกันได้
เออ
เราไปเจอป้ายนี้ที่ญี่ปุ่นก็แสดงว่า
ได้
Tap and Go ได้
ทำไปโกได้
โอ้
แล้วก็ใช้ Mastercard นะอย่าลืมนะได้รับสิทธิประโยชน์อีกมากมายจาก partner ถือว่าคุ้มค่ามากๆเออ
ครับผม
สรุปก็คือสองคนนี้ก็ต้องไปซื้อของให้ภรรยาสี่รูด
อ่า
หรือสี่ Tap and Go
สบายมากสบายมาก
แต่ผมเชื่อว่าคราวหน้านะครับคุณผู้ดูน่าจะคาดหวังว่ามีผู้แข่งขันใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นพิธีกรของเรามาพร้อมกับ
อ่า
คู่ของเขาหรือเปล่าคำถามมันจะเป็นว่าคุณคาโตะครับแฟนของคุณชื่ออะไร
อ่า
เฮ้ ย
มีช้อยให้ครับกอไก่
มันมึงใช้เลยนะ
กอไก่
อ้าน่าสนใจน่าสนใจ
เฮ้ยให้เป็นปริศนาธรรมดีกว่า
กอไก่กอไก่
เราปิดรายการไปแบบนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นไปเจอกันในตอนหน้าคุณรู้จักคู่ของคุณดีแค่ไหนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณโคดี้ครับ แฟนของพี่ชายคุณชื่ออะไร
ขอใช้กอไก่หน่อยครับ
กอไก่
กอไก่ยังไงนะกอไก่
มันจะเอาให้ได้
ใช้อะไรกอไก่
กอไก่